ก็ถือว่าผลประกอบการถือว่าดูดีโอ้โหได้อีกแล้วเฮ้ย โอ้โห ก็คือผมไม่รู้ว่าผมเอาดวงมาจากไหนนะผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกในทุกเกมเป็นอย่างมากผมขอแนะนำเป็นมารุช็อปกันเลยนะผมบอกได้เลยว่าทุกแพ็กเกจนะผมได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยการันตีความปลอดภัยนะผมเพราะร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานกว่าสามปีแล้วนะผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง isunfunny เกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าต่าง ไอ ดี เดิมอีกแล้วนะผมเป็น ไอ ดี ที่ผมกำลังจะปั้นเป็นซีรีส์หนึ่งร้อยวัน ไอ ดี ใหม่นั่นเองก็เป็นคลิปที่แยกออกมาอีกหนึ่งคลิปนะผมก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะผมสำหรับคลิปนี้ที่ผมแยกออกมาเปิดกาชาเกียร์นั่นเองเดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่าในรอบนี้ผมจะได้ผลประกอบการเป็นยังไงกันบ้างนะผมอ่ะก็เท่าที่ผมอัปเดต ไอ ดี นี้ก็ตอนนี้ก็เลเวลอยู่ที่เลเวล S แล้วนะผมอา Master S สิบห้า แล้วก็ถือว่าเดินทางมาอย่างยาวนานเหมือนกันส่วนใครที่รอติดตามซีรีส์หนึ่งร้อยวัน ไอ ดี นี้อยู่ก็สามารถรอติดตามกันได้เหมือนกันนะผมเพราะว่าตอนนี้ผมก็เร่งมือตัดคลิปอยู่นะผมอ่ะสำหรับวันนี้ผมจะมาเปิดตามล่าทางด้านของอ่ะไม้คทาอาหิงสาหรือว่าค้อนอาหิงสาเหมือนเดิมนะผมเพราะว่าผมอยากได้กระบองตรงนี้มากๆเป็นกระบองที่ผมมองว่าผมชื่นชอบเป็นการส่วนตัวแล้วก็เป็นอะไรที่ผมอยากได้มากๆในรอบนี้นะผมผมก็เลยตัดสินใจมาเปิดนั่นเองสำหรับตู้ที่ผมจะเปิดก็เป็นทางด้านของตู้เพิ่มโอกาสนะผมเป็นตู้เพิ่มโอกาสเกียร์แปดดาวที่เป็นทางด้านของเกาะไหล่ของเฮอร์คิวลิสแล้วก็จะเป็นทางด้านของกระบองอาหิงสานั่นเองเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่า หนึ่งพัน รูบี้ในรอบนี้ผมจะได้เกียร์อะไรกันบ้างผมบอกเลยว่าคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเปิดไป หนึ่งพัน รูบี้อ่าก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูก็สามารถย้อนหลังไปดูกันได้ผมว่าผม หนึ่งพัน รูบี้ของผมผมเปิดได้เกียร์อะไรบ้างผมอ่าสำหรับรอบนี้ประเดิมมาเกียร์ชิ้นแรกผมก็ได้เป็นโล่แห่งการปกป้องเลยนะผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้สายฟรีณปัจจุบันนี้นะผมถามว่ายังใช้งานดีไหมผมมองว่าไม่ค่อยใช้งานดีแล้วนะผมเนื่องจากว่าสมัยนี้เขาจะเน้นไปทางด้านของรถแร่กันซะส่วนใหญ่แล้วแล้วก็จะเน้นไปทางด้านของเกียร์รองเท้ามากกว่านะผมเกียร์ตรงนี้ก็เลยอาจจะมีการใช้ลดน้อยลงนั่นเองเกียร์ชิ้นถัดไปผมได้เป็นไหลงเตรียมหรือว่าเราลงเตรียมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วอันนี้ผมใช้งานได้ดีเลยนะผมค่าก็ถือว่าสูงใช้งานได้เลยอันนี้ผมจะติดให้กับตัวของท่านไอนั่นเองบอกเลยว่าเป็นเกียร์ที่ใช้งานดีอีกหนึ่งชิ้นนะแต่สิ่งที่ผมต้องการในรอบนี้คือกระบองอาหิงสาโอ้โหได้ทางด้านของหน้ากากหุ่นยนต์มานะผมหรือไม่ก็เอาทางด้านของปอกไหลของอาเฮราเคสก็ได้นะผมหรือว่าตัวของท่านที่เฮอร์คิวลิสโอ้โห เกียร์ชิ้นถัดไปผมได้เป็นกำไลโบนเองถือว่าเป็นอะไรที่เกลือหนักมากๆนะผมอ่ะชิ้นถัดไปผมได้เป็นโล่แห่งความสับสนนะผมอ่ะก็ตามนั้นเลยผมน่าจะสับสนแหละอ่ะก็โอ้โหชิ้นถัดไปได้เป็นกางเกงเทพแห่งความมืดไม่เอานะผมมาโอ้โหหมดแล้วนะผมในรอบแรกอ่าสำหรับใครที่ไม่มี ruby แล้วแล้วก็อยากจะเติม ruby ผมขอแนะนำเป็นมารุช็อปเลยนะผมสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ก็สามารถไปตามกันได้ที่มารุช็อปกันได้เลยร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายก็เปิดมานานกว่าสามปีแล้วนะผมลิงก์ก็จริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description หรือใต้คอมเมนต์เลยนะผมก็สามารถไปเติมกันได้เลยเดี๋ยวก็มาลุ้นกันต่อว่าอีกแปดร้อย ruby ผมจะได้กระบองอหิงสาสักชิ้นหนึ่งไหมนะผมเท่าที่ผมเปิดมาก็ในรอบนี้รวมๆ ruby แล้วก็น่าจะประมาณ สองพัน ruby แล้วนะผมใกล้กล่องการันตีเข้ามาทุกทีแล้วนะผมก็สามารถไปอ่ารอติดตามกันได้นะผมว่าไอดีนี้ผมจะปั้นแบบ ให้มันสุดได้ไหมหรือว่าไอดีนี้ผมจะต้องแบบจมปักกับความเกลือนะผมมาชิ้นถัดไปได้เป็นแว่นตาฟินิกซ์นะผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เกลือมากๆแล้วก็เป็นอะไรที่ผมไม่ต้องการเลยโอ้โหไม่กวาดสายฟ้าผมต้องการนะผมอ่ะตู้เพิ่มโอกาสเกียร์มันควรที่จะออกเกียร์นะฮะตู้ไหม ไม่ใช่ออกเกียร์อะไรไม่รู้โอ้โหผมรู้สึกว่าผมเปิดตู้ที่ไม่เพิ่มโอกาสมัน rate drop น่าจะดูดีกว่านี้นะผมมาชิ้นถัดไปโอ้โหได้เป็นถุงมืออีกแล้วแต่เป็นถุงมือแห่งความมืดมาชิ้นถัดไปโอ้โหหน้ากากแห่งสันติตอนนี้มันไม่สันติแล้วนะผมตอนนี้คือผม หัวร้อนมากๆโอ้โหหัวอุ่นมากๆแล้วก็เค็มมากๆด้วยนะผมตอนนี้เหลืออีกหกร้อย ruby เดี๋ยวผมขอใช้สูตรหน่อยละกันอ่ะยกเลิกสักประมาณ เอาสักประมาณห้าทีละกันนะผมไม่รู้ว่าตอนนี้ยกไปกี่ทีแล้วแต่รอบนี้ต้องกดตกลงแล้วแหละเหลืออีกหกร้อย ruby เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าหกร้อย ruby ผมจะได้เกียร์เจ็ดดาวสักชิ้นหนึ่งไหมผมมาโอ้โหกางเกงยามค่ำมาแต่ไกลเลยรอบนี้คือน่าจะรู้ชะตาแล้วไหมโอ้โหค้อนค้อนแบบ ถ้าค่ามันสลับกันได้จะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะผมแต่ค่ามันแบบสามสิบแปดเปอร์ใส่กับตัวแทงแทบจะไม่ได้ด้วยซ้ำโอ้โห ก็นึกว่าเกียร์ใหม่ที่ไหนได้เป็นทางด้านของเข็มกัดราชินีแซลลี่เองลบ skill ถือว่าให้มาสูงเลยแต่ว่าไม่ได้ใช้นะผมครับเกียร์ชิ้นนี้มาคาถาราชินีแซลลี่มาอีกชิ้นหนึ่งแล้วนะผมเกียร์ชิ้นนี้ได้ใช้แน่นอนค่าพลังชีวิตให้มาสูงริบลิ่วเลยนะผมแต่ว่าค่าตีไกลถือว่าน้อยไปนิดนึงมาโอ้โหขอกระบองอหิงสาสักชิ้นหนึ่งได้ไหมโอ้โหกางเกงความมืดไปอีกแล้วก็น่าจะรู้ชะตาตัวเองแล้วนะผมว่ารอบนี้ผมน่าจะเกลือโอ้โห ก็เหลืออีกสี่ร้อย ruby เดี๋ยวเรามาจัดกันเลยนะผมว่าในรอบนี้ผมจะเกลือหรือผมจะเกิดผมมามาลุ้นกันเลยนะผมในรอบนี้ก็ลุ้นกันที่สี่ร้อย ruby สุดท้ายนะผมว่าผมจะได้ไหมถ้าไม่ได้จริงๆก็ต้องทำใจแล้วก็ไปเปิดเอาที่กล่องการันตีนะผมอ่ะกล่องการันตีผมก็ต้องการแค่อาค้อนอหิงสาหรือว่ากระบองอหิงสาแค่นั้นนะผมส่วนเกียร์แปดดาวถามว่ามาได้ไหมก็มาได้เหมือนกันแต่ว่าผมจะเน้นเป็นเกียร์โดนแน่นอนก่อนส่วนเกียร์ป้องกันกับเกียร์ตกแต่งผมจะเน้นเป็นเกียร์ฟรีนะผมมาชิ้นถัดไปโอ้โหมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหในที่สุดก็นี่แหละนะผมตู้เพิ่มโอกาสจริงๆมันต้องแบบนี้นะผมอ่า ก็ได้เป็นสนับไหล่ของเฮราเคสผมบอกเลยว่า ไอ ดี นี้ก็เกิดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ได้ค่าเป็นอัปเกรดธาตุด้วย ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆอ่ะก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะผมอ่ะได้ชนะของเกียร์แล็กนาล็อกสองมา ก็ดีใจแล้วนะผมอ่ะแต่ที่หลักๆที่ผมอยากได้ก็คือ กระบองอหิงสาผมมาขอสักชิ้นหนึ่งได้ไหมกระบองให้ผมชื่นใจแบบสักชิ้นหนึ่งก็ยังดี โอ้โหได้กระเป๋าอะกระเป๋าได้ใช้แน่นอนครับผมสำหรับกระเป๋าหกดาวมาก็น่าจะหมดแล้วไหมในรอบนี้ได้เป็นนาฬิกาหัวกะโหลกมาอีกแล้วอ่ะก็ถือว่าผลประกอบการถือว่าดูดีโอ้โหได้อีกแล้วเฮ้ย โอ้โห ก็คือผมไม่รู้ว่าผมเอาดวงมาจากไหนนะผมแต่ที่รู้ๆคือเปิดได้สองชิ้นติด เฮ้ยผมนึกว่าแบบ อ่ะตัดต่อนะผมคือทีแรกผมเห็นเขาโพสต์กันในกลุ่มแบบเกียร์แปดดาวออกสองชิ้นอันนี้ผมนึกว่าแบบมันเป็นไปไม่ได้แต่พอผมมาเปิดจริงๆโอ้โหมันออกสองชิ้นเลยนะผมอ่ะก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆนะผมสำหรับรอบนี้อ่ะก็น่าจะจบลงแล้วนะผมในรอบนี้โอ้โหผลประกอบการคือ เห็นแล้วใจฟูมากๆผมได้เกียร์แปดดาวสองชิ้นเปิดแค่ครั้งเดียวโอ้โหดวงมันจะอะไรขนาดนั้นผมอ่ะก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันต่ออีกสองร้อย ruby นะผมตอนนี้คือกระบองอหิงสาผมแทบจะไม่หวังแล้วนะผมคือผมได้เกียร์แบบแปดดาวมาสองชิ้นนี้คือผมยิ้มหวานแล้วนะผมมาก็สองร้อย ruby ถัดไปคือน่าจะเป็นของแถมแล้วแหละรอบนี้โอ้โหบอกเลยว่าเกียร์แปดดาวผมเปิดแค่ อ่ะโอ้โหอันนี้คือผมไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองด้วยซ้ำมาขอสักชิ้นหนึ่งก็ได้นะผมกระบองอหิงสาเพราะว่าในรอบนี้ผมต้องการเกียร์ชิ้นนี้มากๆโอ้โหได้เป็นเข็มขัดสีทองก็ถือว่า อ่าก็ถือว่าเอามาอ่ะค่ะเอามาย้อมใจแล้วกันมา ชิ้นถัดไปได้เป็นกางเกงยามค่ำผมน่าจะได้ทางด้านของเกียร์แปดดาวมาแล้วถึงสองชิ้นเขาก็เลยให้ห้าดาวผมมารัวโอ้โหรัวๆเลยนะผมแล้วก็ได้เป็นอ่าบูมแมลง cover มารอบนี้น่าจะเกลือแล้วไหมอ่ะดูจากทรงแล้วก็ได้เป็นปีกนางฟ้ามาอีกน่าจะเกลือแล้วผมรอบนี้อ่ะแต่ก็ผลประกอบการถือว่าใช้งานได้เลยนะผมได้ทางด้านของเกียร์แปดดาวมาถึงสองชิ้นเปิดแค่รอบเดียวโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะผมว่าผมจะเปิดได้อะไรแบบนี้กับเขานะผมแต่ที่หลักๆแล้วมันเปิดได้ใน ไอ ดี ที่เป็นซีรีส์หนึ่งร้อยวันนะผมไม่ใช่ ไอ ดี หลักแต่ ไอ ดี หลักผมนี่แบบเกลือหนักมากๆถ้า ไอ ดี หลักผมได้แบบนี้ผมจะดีใจมากๆแล้วก็ใจฟูมากๆนะผมอ่ะชิ้นแรกอ่ะตัวแรกผมได้เป็นกบอุลตร้าเรียวนาดแปดดาวก็ถือว่าคุ้มแล้วนะผมตัวถัดไปได้เป็นซูเปอร์เรียวนาดเจ็ดดาวผมขอในรอบนี้ก็ขอตัวที่หน้าของกบอัลต้าสักสองตัวก็กำลังดีแล้วนะผมอ่ะอัลต้าเรียวนาดแปดดาวไม่ใช่เจ็ดดาวแปดดาวสักตัวหนึ่งได้ไหมโอ้โห เจ็ดดาวมารัวๆเลยนะผมตอนนี้น่าจะหมดแล้วไหมอ่ะโอ้โหมาแล้วครับผมอ่ะก็มาไปที่เรียบร้อยได้สองตัวก็ถือว่าคุ้มค่าในรอบนี้ถือว่าคุ้มมากๆอ่ะบอกเลยว่าคุ้มมากๆเดี๋ยวขอไปดูเกียร์แป๊บนึงนะผมเผื่อผมตาฝาด ไอ ดี นี้คือ ไอ ดี ที่แบบผมมองว่าอนาคตไกลมากๆนะผมแล้วก็ รอที่จะแบบเปิดได้โคลาโบธาตุไม้เก่งๆแบบแทบจะไม่ไหวแล้วผมอ่ะก็ได้ทางด้านของเกียร์ป้องกันมาสองชิ้นเป็นสนับไหล่ของเฮอราเคสและอีกอย่างหนึ่งคือมีเสื้อกั๊กของเลียวนาร์ดด้วยบอกเลยว่าเป็นอะไรที่เยอะมากไอดีนี้สร้างมาใหม่แล้วก็ได้เกียร์เจ็ดดาวถือว่าเยอะเลยนะผมเท่าที่ผมดูคือเกียร์เจ็ดดาวก็มีประมาณนึงแล้วแปดดาวก็มีประมาณนึงด้วยแล้วก็มีเกียร์หกดาวเสริมอีกบอกเลยว่าอนาคตไอดีนี้ไกลแน่นอนแล้วก็ซีรีส์หนึ่งร้อยวันนี้ก็สามารถติดตามกันได้นะผมว่าในหนึ่งร้อยวันนี้ผมจะปั้น ไอ ดี นี้ไปสุดขนาดไหนกันแล้วก็จะเก่งขนาดไหนกันก็สามารถติดตามกันได้ตอนนี้คือเดี๋ยวผมจะทยอยอัปเดตให้เป็นอ่า อี พี อี พี แล้วกันว่า อี พี นี้ผมทำอะไรบ้างแล้วก็ อี พี นี้ผมลงด่านไหนบ้างก็สามารถติดตามกันได้นะผมอ่ะก็เดี๋ยวผมขอตัวไปฟาร์มกันก่อนผมสำหรับ ไอ ดี นี้ก็ถือว่ารอบนี้ประสบความสำเร็จละกันผมอ่ะก็อีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะฝากไว้ก็เป็นทางด้านของ Maru Shop นั่นเองสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ในระบบ iOS ผมก็สามารถไปเติมกันได้ได้รับส่วนลดสูงสุดถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยสำหรับใครที่ไม่ค่อยมั่นใจในราคาแพ็กเกจก็สามารถทักแชทเข้าไปสอบถามราคากันได้ผมว่าราคาปัจจุบันเป็นยังไงผมเพราะว่า rate ราคาก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนการตามเวลาด้วยผมอ่ะก็สามารถทักแชทเข้าไปสอบถามกันได้สำหรับใครที่สนใจเติมลิงก์ตัวจริงเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description ก็ใต้คอมเมนต์เลยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็มาเปิดเกียร์ หนึ่งพัน รูบี้ก็ประสบความสำเร็จมากๆเลยนะผมแบบมากแบบมากๆเลยนะผมอ่ะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ